ร่องรอยที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกทำร้ายของนายอนุรักษ์บุญเพิ่มผลหรือบอมและนายทัศภาคซีหรือบี้สองนักร้องชื่อดังยังปรากฏให้เห็นเด่นชัดจากการถูกกลุ่มวัยรุ่น4คนรุมทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บก่อนชิงทรัพย์ไปกว่า 100,000 บาท
มีคนขึ้นมาแซงขึ้นมาแล้วก็บอกให้จอด แล้วพวกผมก็เฮ้ยอะไรแบบจอดอะไร แล้วสักพักพวกเราก็ชะลอพอชะลอแล้วก็มีคันหนึ่งขึ้นมา เอาไม้ทุบหน้าผากทุบหน้าผมครับแล้วผมก็แบบทรงตัวไม่ได้ก็แบบปล่อยรถ
พยายามจะเอาของเราก็เลยให้ไปเสร็จปั๊บ เขาก็เอาไม้มาฟาดข้างหลังผมทีนึง เสร็จ เหมือนประมาณแบบขู่เสร็จแล้วก็เดินไปหาบี้ต่อเหมือนจะไปทำร้ายบี้ต่ออย่างเงี้ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเที่ยงคืนวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมาภายในซอยลาดพร้าว 23 ที่เชื่อมต่อออกซอยรัชดา 32 หรือซอยเสือใหญ่อุทิศขณะผู้เสียหายกำลังเดินทางกลับที่พัก จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ผู้เสียหาย 2 คนระบุนะครับว่ากลุ่มคนร้ายจำนวน 4 คนขับรถจักรยานยนต์ 2 คันเข้ามาประกบและทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บนะครับพร้อมกับชิงทรัพย์ไปจำนวนกว่า100,000 บาทครับ ล่าสุดตำรวจนครบาลพหลโยธินลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบหาพยานหลักฐานและกล้องวงจรปิดในละแวกแต่ดูเหมือนจะไร้วี่แววเพราะเส้นทางที่เกิดเหตุค่อนข้างเปลี่ยวประกอบกับวันเกิดเหตุมีฝนตกหนัก
ยัง ไม่ได้ หลักฐานที่ชัดเจนเพราะว่ากล้องบางกล้องนั้น เห็นเฉพาะรถจักรยานยนต์ ไม่เห็น ตำหนิรูปพรรณแล้วก็ ลักษณะของรถหมายเลขทะเบียนรถไม่ได้ แต่กล้องทั้งหมดที่ดูไปนั้นก็ยังขาดอีกบางส่วน ซึ่งเป็นกล้องของเอกชน ได้ประสานเจ้าของกล้องแล้วก็ยังไม่ได้ตัวกล้อง ได้เทปมา ต้องขอเวลาอีกสัก ช่วงระยะเวลาหนึ่งให้เจ้าของ กล้องนั้นมอบเทปให้เรา
บริเวณจุดเกิดเหตุครั้งนี้จากการสอบถามชาวบ้านในละแวกทำให้ทีมข่าวทราบว่าก่อนหน้านี้เพียง 3 วันก็เคยเกิดเหตุการณ์คนร้ายใช้ไม้เบสบอลไล่ตีผู้เสียหายขณะลงมาจากอพาร์ตเมนต์เพื่อกดน้ำดื่มกลางดึกก่อนจะชิงทรัพย์หลบหนีไปได้เช่นกันแต่เหยื่อไม่ได้เข้าแจ้งความ อีกทั้งบริเวณซอยที่เกิดเหตุช่วงเวลาดึกค่อนข้างมืดและเปลี่ยวจึงเป็นจุดอันตรายที่คนร้ายสามารถซุ่มทำร้ายเหยื่อได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ทันตั้งตัวซึ่งชาวบ้านบอกว่าหากมีตำรวจสายตรวจเข้าไปตรวจตราเพิ่มความถี่มากขึ้นเชื่อว่าอย่างน้อยก็ทำให้คนร้ายไม่กล้าลงมืออุกอาจและยังเพิ่มความอุ่นใจให้กับชาวบ้านในละแวกด้วย บวรแนวฤทธิกุลถ่ายภาพรภัสสิทธิ์ ภัทรสิริชัยสินสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยรายงาน